ครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาย Num Tractor นะครับ วันนี้พามาดู รถขุดเก่านอกครับตัวนี้ ทีมงานพ่อตาอุปถัมภ์ โอ้ชื่อทีมงานนี่ คำคุณแล้วครับชื่อทีมงาน ตัวนี้จะเป็นตัวมาร์คทีนะครับเก่านอก แกะมาจากบางนาแทรคเตอร์นะครับตัวนี้ แกะมาห้าปีแล้วสภาพยังสวยเหมือนเดิม โอ้สภาพนี่มาเหมือนใหม่เลย boom arm นี่สวยมากนะ boom arm ทำงานคล่องมากนะครับ control โดยจานจี้นะครับตัวนี้ งานลอกนานะครับนี่โอ้ ลอกนาฝีมือ สำหรับรถมาร์คทีก็ใช้เครื่องอีซูนะครับ ซี บี ดี หนึ่ง ที นะครับตัวนี้เทอร์โบ แรงม้าก็อยู่ประมาณแปดสิบห้าแรงม้า นะครับใช้ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ส่งตรงมาจากเจแปน สำหรับรถเก่านอกก็ เป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับปัจจุบันราคาก็ล้านขึ้นนะครับแต่ว่า เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับรถเก่านอก โอ้แกใจถึงไปแกะมาเลยนะครับเก่านอกมาเลยแกไม่เล่นเก่าไทยนะครับ แต่ว่าขี้เกียจซ่อมรถเก่าไทย ตักดินใส่ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ เอ้ยออกตัว วิ่งน่าจะห้าหกกิโลนะไปกลับน่าจะเป็นสิบกิโล โอ้ โอ้ทำงานนิ่งมากนะครับทำงาน สภาพนี่สวยสดมากนะครับสภาพ พาไปดูใกล้ๆเลย นี่ครับรถเก่านอกก็อย่างนี้นะครับ ทำงาน roller มีหกตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ ช่วงล่างห้าสิบเซน บุงกีน่าจะ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับตัวนี้ บุงกีพอๆกับหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับ สุดจัดสุดจัดรถเก่านอกนี่ไม่ธรรมดา ดูช่วงล่างนะ รถเก่านอกก็ช่วงล่างจะสวยนะครับ ช่วงล่างแน่นเปี้ยเลย อ่ะ อ่ะครับมาชมกันต่อ โอ้เมื่อกี้คุยกับเท่าแก่อยู่ เท่าแก่ใจดีมากนะครับทีมงานอุปถัมภ์นะครับ งานตักดินใส่ดำนะครับตัวนี้ โอ้ ดูเราชอบเลยนะครับสำหรับมาร์คทีนะครับ สุดจัดสุดจัด โอ้ คุณตลบ โอ้เสียที่ลอกนาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย สำหรับมาร์คทีก็ เป็นรถที่นิยมนะครับนิยมมากนะในเขตภาคอีสาน ถือว่าเป็นรถที่ ราคาดีนะครับราคาก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ราคาก็ ราคาไม่ตกนะครับ ถือว่าเป็นรถที่พิมพ์นิยมนะครับตัวนี้ โอ้ถ้าเกิดแจกขายมันก็น่าจะหลักล้านเหมือนเดิมนะครับนี่ สภาพนี่สวยมากนะครับ จากดินนิ่มมากครับเนี่ย ตักใส่สมอ แต่ว่าคุณหลายครับ สำหรับมาร์คทีก็ใช้เครื่องคาวาซากิ เค สาม วี นะครับตัวนี้ ใช้ปั๊มนะครับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ใช้เครื่องอีซูซุนะครับ ซี บี หนึ่ง ที Turbo นะแปดสิบแรงแปดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ ช่วงล่างไม่ใหญ่นะครับช่วงล่างห้าสิบเซน roller หกตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้แกะเก่านอกมาประมาณห้าปีนะครับสภาพยังโอ้สภาพยังสวยกิ๊กนะครับ พ่อแก่หรือว่า คนขับนี่รักษารถดีมากนะครับเนี่ย สุดจัดสุดจัด ไปออกตัว ท่อดังไหมคันนี้ สับเกียร์สองเลย โอ้ มา เอฟ อาร์ ร้อยห้าสิบ โอ้ทำงานนิ่มมากครับมาร์คที หน้าอาร์มเสริมแผ่นเหล็กนะครับหน้าอาร์มมุงกี ศูนย์จุดสี่ห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะครับตัวนี้ มุงกีห้าฟัน ดูบั้นท้ายก็สวยนะครับนี่ โอ้ กีใหญ่ ไป ออกตัว เป็นรถที่มีเสน่ห์นะครับสำหรับ KOBELCO SK หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้ Mark Three หรือว่าน้อง Mark Two ครับ หลังจาก Mark Three ไปก็จะเป็น Mark Five นะครับ Mark Five Mark Six Mark Eight นะครับ ตัวนี้อายุอานามน่าจะอยู่ประมาณสามสิบปีแล้วนะครับตัวนี้ จอดอยู่ญี่ปุ่นนานนะครับ ข้อดีของรถเก่านอกก็คือ ญี่ปุ่นจะใช้รถไม่ช้ำนะครับเอามาใช้ที่ไทยเนี่ยโอ้ใช้สิบปีนะไม่ต้องซ่อม โอ้ ระบบการทำงานเนี่ยใช้ได้นะครับ สมราคานะครับ ท่านใดสนใจก็นู่นนะครับ บางนาแทรคเตอร์นะครับเสียโจ้นะครับ ติดต่อเซลล์เสียโจ้ได้นะครับบางนาแทรคเตอร์นะครับ ถือว่าสุดจัดนะครับ ไป ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องนาย Num Tractor นะครับผม มีทั้งรถขุดรถเกี่ยวรถไมคโครให้ดูกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับมาร์คทีนะครับตัวนี้ ร้อยยี่สิบ เอช ร้อยยี่สิบตัวแรกตัว ยอดฮิตนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้สิบเอ็ดนาทีขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ